วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีพร้อมด้วยคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นณหอประชุมที่ว่าการอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับผู้ประสบวาตภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วย จังหวัดขอนแก่นได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปัจจุบันรวม สิบแปด อำเภอ สี่สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบหก หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน หกร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือน สองพันห้าสิบสอง คน บ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วน หกร้อยแปดสิบสี่ หลังโรงเรือนเก็บพืชผลและคอกสัตว์ ห้าสิบเอ็ด แห่ง วัด หนึ่ง แห่ง หอกระจายข่าว หนึ่ง แห่ง และโรงเรียน หนึ่ง แห่ง โดยครั้งนี้อำเภอมัญจาคีรีมีบ้านเรือนของราษฎรได้รับความเสียหายบางส่วนมากที่สุดจำนวน สองร้อยห้าสิบ หลัง ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจังหวัดขอนแก่นมีพื้นที่ประสบวาตภัย ยี่สิบสี่ อำเภอ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตำบล สามร้อยหกสิบห้า หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน หกพันแปดร้อยเอ็ด คนในการนี้องคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สี่ร้อยสามสิบห้า ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในจังหวัดขอนแก่น สี่ อำเภอได้แก่ อำเภอมัญจาคีรี อำเภอน้ำพอง อำเภอซำสูง และอำเภอแวงใหญ่ ร่วมกับนายวิลาศ รุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานครั้งนี้ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยยังหาที่สุดไม่ได้ จากนั้นองคมนตรีและคณะได้เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สิบ ชุดไปมอบให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอมัญจาคีรีด้วยทั้งนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ประสบภัยต่างๆได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยด้านดำรงชีพเบื้องต้นและซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายบางส่วนแล้วรวมทั้งสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นได้มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้ว สามร้อยสามสิบ ชุด